ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกุม ประจำวันที่ 16 ตุลาคมพุทธศักราช 2568 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาไพ่องค์พ่อพระศิวะมหาเทพนะครับมาทำนายนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะชาวราศีกุมนะครับตัวตนคุณเป็นยังไงที่เราเรียกว่าตนุนะครับนะจะเป็นยังไงในช่วงวีคสัปดาห์นี้2สัปดาห์นี้ปักนี้นะครับคุณได้ไพ่97นะครับนะสำหรับชาวราศีกุมนะครับนะ ก็คือดาวพระเกตเนี่ยนะครับเป็นดาวที่เกี่ยวเรื่องของความเชื่อความศรัทธาส่วนดาวพระเสาร์เนี่ยเอาละถึงแม้จะมาจากเรือนวินาศก็จริงนะแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยท่านก็เป็นเจ้าเรือนนะครับก็จะส่งผลนะครับให้ตัวเราเองเนี่ยนะครับจะมีลักษณะของความละเอียดมีความรอบคอบนะครับนะตัวของคุณเองในช่วงของนะครับปักนี้นะฮะหรือ2สัปดาห์เนี่ยนะครับจะมีศรัทธาจะมีความเชื่อกับบางสิ่งบางอย่างนะครับขอให้คุณเชื่อนะครับในเซนส์ของตัวเองนะครับคำว่าเซนส์ก็คืออาจจะมีลางสังหรณ์นะครับนะถ้าเรารู้สึกว่านะครับเรามีเหตุแล้วเรามีผลเกี่ยวเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ได้มั่วนะฮะนะครับก็ขอให้ยึดตามหลักเหตุผลแต่ถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกว่า <laughs> คุณเซนส์คุณไม่ค่อยตรงนะฮะหรือทำอะไรผิดพลาดบ่อยก็อันนี้ก็ลืมๆมันไปนะครับอย่าไปหลงนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยมีลักษณะแบบว่า เทพช่วยนะครับก็จะแม่นยำบางคนโดนผีหลอกนะครับก็คือบางที โดนจิตโดนใจแล้วก็ทำให้มีแต่เรื่องเสียหายอันนี้ก็จะเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังแต่ที่แน่ๆจุดดีจุดเด่นก็คือว่าคุณจะมีศรัทธานะครับแล้วก็คุณจะมีความเชื่อตราบใดที่ความเชื่อของคุณอยู่ในสมมติฐานนะครับที่มันมีเหตุและผมก็ขอให้มั่นใจว่าคุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้สำเร็จนั่นเองนะครับนะอย่าหลงอย่างเดียวนะครับนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูเรื่องเงินนิดหนึ่งนะฮะเรื่องเงินเป็นอย่างไร นะครับการเงินของคุณนะครับนะก็ต้องบอกว่า คือมันจะเกิดจากความเพียรพยายามของคุณส่วนหนึ่งนะครับแล้วเกิดจากความคิดที่มันรอบคอบนะฮะการเงินของคุณเนี่ยเกิดจากการไตร่ตรองนะฮะที่มันมีความละเอียดขั้นสุดนะครับด้วยความที่ดาวเสาร์เองเนี่ยนะถ้าเป็นดาวอึดเป็นดาวอดทนนะฮะและดาวเสาร์เนี่ยเป็นอึดอดทนแบบซูเปอร์แห่งความอดทนนะครับนะถ้าเปรียบว่าอยากจะรู้ว่าความอดทนเป็นยังไงให้นึกสภาพนะครับเหมือนปลาหมออ่ะนะที่น้ำไม่มีมีแต่โคลนมีแต่อะไรนะยังอยู่ก็ได้แบบโหอย่างนั้นอ่ะนะครับความอึดความอดทนขนาดนั้นเลยนะครับนั่นก็หมายถึงว่าการเงินของคุณเนี่ยจะเกิดจากความเพียรพยายามความอึดความอดทนนะครับนั่นหมายถึงว่าคุณทำอะไรก็แล้วแต่นะถ้าคิดมาดีแล้วตัดสินใจดีแล้วก็อย่าย่อท้อนะครับนะก็คือถ้าเป็นลักษณะของการเล่นหุ้นก็น่าจะเป็นทำนองถือยาวอ่ะนะไม่ว่าจะผ่านวิกฤตมาขนาดไหนบางคนถือยาวเป็น3ปี5ปี นะเขาเรียกอึดอึดแล้วก็ไม่สะทกสะท้านนะครับกับอะไรทั้งสิ้นนะเพราะเราเลือกแล้วอะไรประมาณนี้นะคือให้มั่นใจว่าการเงินของคุณเนี่ยนะครับจะเกิดจากมือของคุณเอง นะครับเกิดจากความเขาเรียกว่าเกิดจากความอึดอดทนมากๆนะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าคนใช้แรงงานก็คือคุณจะใช้แรงงานที่แบบว่า อาจจะเกิน limit ด้วยเพื่อให้ทำให้ได้เงินได้ทองนะครับแต่ยังไงก็นะให้นึกถึงสุขภาพด้วยนะครับอะไรที่มันทำเกินตัวไปอันนี้อาจจะมีปัญหานะครับยิ่งละเอียดยิ่งรอบคอบยิ่งนำพามาซึ่งเงินทองยิ่งประหยัดยิ่งมัธยัสถ์นะครับยิ่งประสบผลสำเร็จนะครับนะคุณเงินอยู่ในกระเป๋าไม่ว่าทำอะไรก็สุดแท้แต่นะครับก็อย่าให้ใครมาเอาหรือคนมาช่วยใช้นะครับนะเนี้ยดีที่สุดนะครับไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้ต้องอึดนะต้องอึดนะครับอ่ะเพื่อนฝูงหรือสังคมเป็นยังไงบ้าง นะคนภายนอกมองคุณยังไงบุคลิกภายนอกเขาดูว่าคุณเป็นคนมีปัญญา นะครับดูคุณเนี่ยเป็นคนที่พึ่งพาอาศัยได้นะครับแล้วคุณเนี่ยจะเป็นคนที่มีความชำนาญการเฉพาะด้านไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ด้วยความที่ดาวพฤหัสเนี่ยนะครับเป็นดาวครูเป็นดาวอาจารย์เป็นดาวหลักการเป็นดาววิชาการดาวเกตก็แน่นอนมาเสริมกระตุ้นนะครับนะให้ยิ่งเจริญก้าวหน้าด้วยนะครับแล้วสำหรับนะครับชาวราศีกุมเนี่ยดาวพฤหัสก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินในราศีมีนและเป็นดาวลาภผลด้วยนั่นก็หมายถึงว่าตัวคุณเองอ่ะจะมีประโยชน์นะฮะกับคนรอบข้างคนเข้ามาปรึกษาหารือถ้าคุณสามารถแปลสภาพการปรึกษาหารือนะครับเป็นค่าเหนื่อยหรือเป็นค่าวิชาเนี่ยก็จะยิ่งดีไปใหญ่เลยนะครับก็ต้องบอกว่าตัวคุณเองในช่วงนี้จะเป็นเนื้อหอมนิดนึงใครๆก็อยากจะเข้าหานะครับเพื่อมาปรึกษาหารือเรื่องราวต่างๆนะครับยิ่งคนที่เป็นอินฟลูยิ่งคนที่เป็นแบบคนมีชื่อเสียงเนี่ยโหยิ่งดังไปใหญ่เลยนะครับนะก็ให้ใช้ความรู้ความสามารถของคุณนั่นแหละเพราะคนศรัทธาในตัวคุณแล้วนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูญาติพี่น้องวงศาคณาญาติวงตระกูลกันบ้างนะครับการก่อร่างสร้างตัวเป็นยังไงบ้างโอเคได้รับความสามัคคีสมัครสมานสามัคคีดี นะครับคุณได้ดาวพระศุกร์กับดาวพระพุธซึ่งเป็นคู่ธาตุนะคู่ธาตุก็แปลว่าความหนักแน่นนะครับหรือการร่วมไม้ร่วมมือกันจากองค์กรจากบริษัทนะการที่คุณได้พันธุนะครับนะได้6 4เนี่ยเขาเรียกจะมีความสามัคคีกันในองค์กรในบริษัทนะครับในที่บ้านถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาหรืออะไรกันก็สามารถเคลียร์จิตเคลียร์ใจกันกับวงศาคณาญาติคุณพ่อคุณแม่นะคุณพ่อคุณลูกอะไรกันเนี่ยคุยกันได้หมดเลยนะครับก็พูดถึงความสามัคคีก็ถือว่าโดดเด่นมากๆนั่นเองนะครับนะก็ถือว่าดีนะอ่ะต่อไปครับลูกหลานบุตรหลานมองคุณยังไงนะครับนะเขาเรียกปุตตะ มองคุณยังไงบ้างนะครับได้1 4นะครับนะ คือเขาก็เคารพนับถือคุณอยู่นะครับนะด้วยความที่นำด้วยพระอาทิตย์ นะฮะพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเกียรติยศชื่อเสียงดาวพุธเป็นดาวสื่อสารนะครับนั่นก็หมายถึงว่าตัวของคุณเองสามารถที่จะบอกกล่าวบุตรหลานลูกหลานนะฮะให้เป็นไปตามกฎตามระเบียบตามข้อบังคับหรือสิ่งที่คุณอยากจะให้เป็นแต่ต้องเน้นในเรื่องของการสื่อสารและการสื่อสารในที่นี้นะฮะจะเน้นไปในเรื่องของความรับผิดชอบนะครับกฎระเบียบวินัยนะมันซึ่งต่างจากพฤหัสนะพฤหัสนี่คือความถูกต้อง นะแต่คำว่าอาทิตย์นี่คือกฎระเบียบวินัยนะครับวินัยเป็นไงเช่นเหมือนเป็นทหารอย่างเงี้ยครับนะฮะต้องตรงต่อเวลากี่โมงต้องตื่นเข้าเวรเท่าไหร่คือจะต้องมีคำว่าตรงต่อเวลานะครับนะนี่คืออาทิตย์อาทิตย์ก็คือทหารนะครับก็คือกฎระเบียบนั่นหมายถึงว่า สำหรับลูกน้องที่มีความรู้สึกว่าจะออกแนวเกเรนิดนึงนะคุณก็อาจจะสื่อสารแล้วก็ใช้กฎระเบียบวินัยเป็นการบังคับเขาหรือเป็นการคุมเขาอะนะครับดีที่สุดดีกว่าใช้อารมณ์โวยวายอะไรเงี้ยมันไม่โอเคนะก็ให้เน้นในเรื่องของกฎระเบียบข้อบังคับเนี่ยแหละดีที่สุดนะครับนะปัญหาอุปสรรคที่คุณจะเกิดขึ้นนะครับนะศัตรูของคุณคนที่คิดร้ายคุณคนที่จะทำให้คุณมีปัญหานะครับคืออะไรที่คุณจะต้องระมัดระวัง นะครับก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไม่มีเหตุผลนะครับนะก็คือคนที่มีอำนาจมากกว่าคุณ นะเขาเรียกว่าแก่แล้วแก่เลยนะไม่ใช่ว่าแก่ความรู้ใช่อยู่นานไม่ใช่แค่อย่างนั้น นะคนละอย่างกันนะก็คือพูดง่ายว่ามันจะเจอคนที่ไม่ค่อยจะมีเหตุผลนะฮะถูลู่ถูกังนะอันนี้คุณต้องระมัดระวังแล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะครับทำให้มีความรู้สึกว่าโลกมันอยู่ยากนะครับนะความเป็นธรรมไม่มีให้ ในชีวิตอะไรประมาณนี้บางทีคุณก็อาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เอียงกระเทเล่นะหัวหน้าที่เอียงกระเทเล่นะเห็นกงจักเป็นดอกบัวนะเห็นผิดเป็นชอบเห็นขาวเป็นดำเนี่ยคุณจะระเบือคุณจะละอาคุณจะเซ็งนะถ้าเกิดคุณเจอลักษณะนั้นให้คุณพิจารณาอย่างนี้ว่า นะครับคุณมีอะไรที่จะสู้เขาได้ไหมนะถ้าเกิดเขาไม่ได้มีแบ็คไม่อะไรก็ถ้าเป็นข้าราชการก็157ก็เล่นไปนะถ้าเกิดว่าแบ็คคุณใหญ่พอนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบโอ้โห <laughs> ไม่มีมุมสู้เลยนะพูดอะไรไปคนเขาก็ไม่เชื่อไม่ฟังก็คุณต้องวางอุเบกขาแหละคุณต้องนิ่งอย่างเดียวนะเพราะมันไม่มีมุมอะไรสู้ได้แต่ถ้าเกิดมีมุมที่สู้ได้คุณก็สู้ตามเหตุตามปัจจัยตามอะไรเขาว่ากันไปนะแต่แน่นอนครับปัญหาและอุปสรรคเนี่ยมันจะเกิดจาก คนที่เขาเรียกไม่มีเหตุผลแล้วกันนะครับทำให้คุณเนี่ยอาจจะเสื่อมศรัทธากับบางสิ่งบางอย่างนะฮะแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันโลกมันอยู่ยากนะฮะประมาณนี้นะก็อยากจะให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับนะนะครับต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของคู่ครองมั่ง นะครับแฟนมั่งเป็นไงมั่งแฟนเราจะเป็นแบบไหนนะฮะ ได้47นะครับนะคู่นี้เป็นคู่ของการร่วมมือกันนะฮะเป็นการร่วมมือกันนะครับก็คือจะทำอะไรยังไงเกี่ยวเรื่องของความรัก นะก็ต้องมีการพูดมีการเจรจา มีการสื่อสารนะครับมีการทำความเข้าใจดาวพุธเป็นดาวสื่อสารอยู่แล้วเทพเจ้าการค้าเทพเจ้าแห่งการแลกเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับนะส่วนดาวเสาร์เนี่ยนะครับก็คือเป็นดาวระมัดระวังนะครับเป็นดาวละเอียดเป็นดาวรอบคอบนะครับนะก็เลยดีลงานกันได้สำเร็จนะครับเรื่องของความรักก็เหมือนกันนะครับมันอาจจะเป็นในเรื่องของผลประโยชน์นะบางครั้งความรักเข้ามาเนี่ยมันเป็นลักษณะที่แบบว่า คือบางทีมันก็ไม่ได้เชิงว่ามันจะรักอะไรอย่างเงี้ยนะแต่บางทีมันเป็นลักษณะของผลประโยชน์ที่มันเข้ามามากกว่า นะฮะแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าพอรับได้อะไรประมาณนี้คือเธอวินฉันวินอะไรประมาณนี้นะครับก็คือเรื่องของความรักมันก็ถามว่ามันยังบริสุทธิ์ผุดผ่องแบบรักกันเต็มที่ไหมมันก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับแต่ก็ มันก็ดีกว่านะครับไม่มีอะไรเลยมันประมาณนี้นะครับด้วยความที่ ผมเข้าใจครับคำว่าคู่สมพลเนี่ยบางทีบางคนนึกไม่ออกนะครับบางคนเนี่ยอาจจะ เข้าข่ายที่ทุกข์นะฮะมีครอบครัวอยู่อะไรเงี้ยแล้วบังเอิญว่ามีใครสักคนนึงไปมีใครสักคนนึง นะเพิ่มเข้ามานะครับไอเราก็ทิ้งเขาไม่ได้เพราะว่าเขาเลี้ยงดูเราบางทีให้เงินให้ทองใช้บางทีมีลูกมีเต้าอย่างนี้เนาะ เนี่ยมันอึดอัดมากเลยนะแต่เอาละเขาก็ดูแลดีนะเขาว่า ไปกุ๊กกิ๊กข้างนอกแต่ว่าอยู่ในบ้านก็ support ดีนะหรือบางคนแบบตกลงกันได้ว่าเอางี้เงินเดือนเธอ นะเธอเอาไปใช้แค่ 30% ที่เหลือ 70 ให้ฉันก็ลูกอะไรเงี้ยก็มีนะอยู่ที่ตกลงคุณตกลงได้นะถ้าตกลงอย่างนี้ได้นะครับเพราะบางทีก็ต้องยอมรับว่า บางครั้งชีวิตมันมีอะไรที่มันกดดันพอสมควรนะบางทีเราเรียนจบมานะช่วงวัยสาวให้เลี้ยงลูกดูแลลูกไป20 ปีนะจนอายุ จะ50แล้วนะแล้วก็มาเกเรไปมีคนหมื่นทีนี้เราจะทำไงล่ะทีนี้ มันก็ลำบากเลยทีนี้เนี่ยมันก็เนี่ยแหละมันก็คือดาวเนี่ยแหละคู่สมพลเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้อยู่แบบ อึดอัดอึดอัดเนี่ยประมาณนี้แหละนะครับนะอ่ะก็ให้ระมัดระวังไว้นะครับนะอ่ะโอเคสิ่งที่ต้องระมัดระวังโรคภัยไข้เจ็บนะฮะสิ่งที่ทำให้เราเศร้าโศกเสียใจคืออะไรนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน พบมรณะนะมรณะมรณะนะครับนะอ่ะโอเคนะครับนะก็ ด้วยราหูกับดาวนะฮะ พระศุกร์นะครับก็จะเป็นโรคเกี่ยวเรื่องของความสัมพันธ์นะอันนี้ระมัดระวังนิดนึงนะฮะเกี่ยวเรื่องของ การกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันนะครับจะไปทำอะไรยังไงต้องรู้จักป้องกันนิดนึง นะครับเพราะดาวราหูเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับแนวกามโลกีดาวศุกร์ก็เป็นแนวกามโลกีเวลาจะมีโรคก็โรคเกี่ยวกับเรื่องของกามโลกีนะแต่สมัยนี้ ด้วยความที่โรคเอดส์มันไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้วเนาะมันก็จะแต่ว่ามันต้องกินยาตลอดชีวิตมันก็ไม่ไหวป่ะมันก็ไม่ไหวเนาะก็ป้องกันดีที่สุดนะครับนะถ้าพูดถึงเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บก็ระวังโรคเกี่ยวเรื่องของเพศสัมพันธ์นะฮะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังส่วนหนึ่งนะครับนะแล้วก็เป็นเรื่องของโรคลมนะฮะเรื่องลมลมตีขึ้นลมตีลงนะฮะแล้วก็เรื่อง คนไหนที่ชอบกินชอบเที่ยวชอบดื่มเนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของ ออกพิษสุราเรื้อรังนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังคือพิษสุราเรื้อรังมันเป็นอยู่แล้วไงมันมีกันอยู่แล้วแต่มันจะปะทุช่วงเนี้ย มันจะเป็นปะทุช่วงเนี้ยที่เรามีโอกาสเป็นนะก็อันนี้ก็ให้ระมัดระวังนะแล้วก็ความมัวเมาลุ่มหลงอะไรต่างๆจะนำพามาซึ่งความทุกข์ความลำบากนั่นเองนะครับนะแล้วเรามาดูความสำเร็จกันบ้าง นะจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาช่วยเหลือใครจะช่วยเหลือเราบ้างนะครับนะก็จะมีเทพ นะครับพญานาคนะฮะพญานาคนะครับพระนาคปกนะฮะดาวเสาร์กับดาวพฤหัสเนี่ยเขาเรียกเป็นพระนาคปก นะครับหรือก็สวดบูชาพระเสาร์ก็ได้ นะฮะพระเสาร์สัก10 จบนะพระประจำวันเสาร์ นะแล้วก็หาโอกาสไหว้นะครับพักหน้าปกนะขอพรอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็อันนี้ก็จะช่วยได้นะครับนะก็ความสำเร็จนะครับถ้าเป็นลักษณะของคนอื่นที่ดูเราก็มันจะเกิดจากความอึดความอดทนเราอีกแล้วนะฮะสังเกตไหมว่าเสาเยอะมากเลยเนี่ยถึงตัวเราถึงเงินเรา นะฮะถึงความสำเร็จเราถึงคู่เรานี่เสาทั้งนั้นเลยนะฮะนั่นหมายถึงว่าเป็นการบอกไกลๆสำหรับชาวราศีกุมนะว่าคุณเจออะไรคุณจะต้องอึดอดทนพอสมควรนะครับอันนี้ต้องอดทนพอสมควรแหละนะครับนะก็ ผู้ใหญ่จะช่วยนะฮะผู้ใหญ่ที่ชำนาญการพิเศษเหมือนคนที่เกษียณไปแล้วก็ได้นะครับปรึกษาเพราะดาวเสาร์เป็นดาวเก่าแก่ดาวพฤหัสเป็นดาวปัญญานะบางทีเรามีปัญหาอะไรที่มันหนักเราก็สามารถปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีองค์ความรู้หรือชำนาญเฉพาะด้านนะครับอันนี้จะช่วยได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูการงาน นะการงานเป็นอย่างไรการงาน นะก็ได้68นะฮะนะการงานได้68นะครับคือดาว68แปลว่าดาว เขาเรียกมีความตั้งใจแล้วกันนะฮะมีความตั้งใจ นะครับด้วยความที่ดาวศุกร์เนี่ย นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีตุลนะครับของชาวราศีกุมอยู่แล้วเขาเรียกภพสุภะ อันนี้เสริมอยู่แล้วเนาะแล้วก็ดาวศุกร์เองเนี่ยนะครับก็เป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพฤษภนะครับที่เราเรียกว่าภพนะฮะพันธุที่แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์ถือว่าศุกร์ดีนะราหูก็ถึงตัวนะฮะอันนี้ก็ต้องบอกว่านะครับการงานของคุณเนี่ยนะครับจะเป็นอะไรที่เด่นนะฮะเกี่ยวเรื่องของการติดต่อต่างประเทศ นะครับหรือเกี่ยวเรื่องของการขนส่งการเคลื่อนย้าย นะครับแล้วงานเนี่ยจะเกี่ยวเรื่องของความชำนาญการพิเศษนะครับเป็นงานที่เกี่ยวเรื่องของการพัฒนาอันนี้จะเหมาะกับคุณมากนะครับถ้าเกิดว่าตัวของคุณเองมีความรู้สึกว่าเรามีความรู้ความสามารถศักยภาพเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ก็พยายามดึงศักยภาพของตัวเองให้คนอื่นรู้ว่าเราเก่งเรื่องอะไรนะครับคุณก็จะประสบผลสำเร็จคือประมาณว่าคือถ้าเรา มีดีอะไรเนี่ยอย่างบางคนเนี่ยไปเข้าองค์กรนะตั้งสมัยเข้ามาก็ใช้วุฒิปริญญาตรีจนจบเอกแล้วยังไม่เอาใบไปอัปเกรดเลยนะเนี่ยถึงเวลาแล้ว <laughs> ถึงเวลาแล้วที่คุณจะไปอัปเกรดได้แล้วว่าเฮ้ยฉันจบแล้วนะฉันเป็นด็อกเตอร์แล้วนะไปอัปเกรดได้แล้วนะครับเพราะว่าสำหรับชาวราศีกุมเนี่ย68ถือว่าเป็นเลขที่ดีมงคลสำหรับชาวราศีกุมนั่นเองนะครับอ่ะลาผลตัวเลขนะฮะที่เรารอคอยนะฮะอยากจะเสี่ยงโชคเหลือเกินนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันซิว่าจะเฮงยังไงบ้างนะครับนะ25นะครับนะรู้สึกใจเต้นรู้สึกใจชอบรู้สึกว่าชอบมากๆเลยนะฮะก็บริหารจัดการได้นะครับนะคู่นี้เป็นคู่ธาตุดิน นะครับแล้วก็นะฮะด้วยความที่ดาวพระจันทร์ นะครับท่านจะมาจากเจ้าเรือน เขาเรียกว่าเรือนอลิแล้วกันในราศีกรกฎ นะอริก็แปลว่าพวกใบแจ้งหนี้ต่างๆนะฮะลองดูแล้วก็ดาวพฤหัสก็เป็นเรื่องเรือนการเงินเรือนลาภผลอยู่แล้วนะครับคุณก็ลองสมมติว่าโหใจอยากจะเสี่ยงเหลือเกินนะครับนอกจาก25แล้วเนี่ยเดี๋ยวฉันจะลองหาอีกสักหน่อยจะเอาจากไหนนะครับคุณก็ลองดูนะครับพวกใบแจ้งหนี้ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าไฟค่าบิลโทรศัพท์ค่าบัตรเครดิตค่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณไปเปิดดูพลิกล้าพลิกหวังถ้าเห็นแล้วมันต้องปิ๊งด้วยนะเห็นแล้วรู้สึกเฮ้ยมันแหมมันใช่เหลือเกินมันโดนจิตโดนใจคุณก็บริหารได้แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าฉันไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะอันนี้ก็ไม่ต้องไป <laughs> ก็เราก็อยู่เฉยๆนั่นแหละก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะครับนะอันนี้มันเป็นเรื่องเฉพาะตนของคนที่ เขาชอบนะฮะคนที่ชอบนี่เขาจะมีเซนส์คือเขาจะแบบมองฟ้ามองฝนมองท้องฟ้ามองท้องดินเขาเป็นตัวเลขหมดนะครับนะอ่ะสุดท้ายครับความวิบัติความเสียหายสิ่งที่จะทำให้คุณ เสียหายหนักคืออะไรนะถ้าเรารู้ว่าอันไหนไม่ดีกับเราเราก็หลบก็หลีกก็เลี่ยงนะมันจะทำให้วิถีชีวิตเราเนี่ยนะสบายมากยิ่งขึ้น นะครับความทุกข์ความกังวลความเศร้าโศกเสียใจ นะครับหรือการยึดติดหรือการปล่อยวางกับบางสิ่งบางอย่างไม่ได้จะนำพามาซึ่ง เขาเรียกหมดอะไรตายอยากอะนะดูภาพเอานะ ตอนที่ผมทำไพ่นี้ขึ้นมานะ ตอนที่ผมได้ไพ่ใบนี้นะโอ้โหแบบตรงโจทย์มากเลยเป็นไพ่ที่ผมมีความรู้สึกว่าแสดงออกด้วยสีหน้าและอารมณ์และโทนสีนี่แบบว่าใช่เลยนะเสาเลยเนี่ยนะก็คือ ความทุกข์แล้วที่คุณปล่อยวางไม่ได้การยึดมั่นถือมั่นกับบางสิ่งบางอย่าง นะจะทำให้คุณจมดิ่งนะครับไปกับมโนภาพแห่งความทรงจำนะครับที่มันกัดกร่อนนะให้คุณคิดอย่างนี้นะครับว่าทุกสิ่งมันมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะปล่อยวางได้เร็วคุณก็เกิดใหม่ได้เร็วนะปล่อยวางไม่ได้จมอยู่กับอดีตชีวิตคุณก็ยังพังชีวิตของเรามีเกิดมีดับคุณลองคิดดูว่าอย่างองคุลิมานฆ่าคนมาตั้ง999คนนะถ้าเกิดเขายังยึดมั่นถือมั่นยึดติดอยู่ว่าเฮ้ยไม่ได้ ไม่มีทางบรรลุธรรมแน่นอนนะฮะแต่ท่านปล่อยได้ท่านหยุดได้ นะครับคุณก็สามารถหยุดได้นะครับอะไรที่ทำให้คุณทุกข์อะไรที่ทำให้มโนภาพแห่งความทรงจำของคุณมันทำร้ายจิตใจคุณทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยนะ คุณก็ปล่อยวางอาจจะฝึก นะฮะนั่งสมาธิก็ได้นะครับแล้วก็นั่งภาวนาคำว่าเกิดดับ เกิดดับให้เข้าใจว่าทุกสิ่งมันมีคำว่าลมหายใจเข้าเกิดลมหายใจเข้าออกดับ แค่นี้เองนะครับประมาณนี้อ่ะโอเคนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมนะฮะนะหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอาภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามท่านใดสนใจไพ่องค์พ่อพระศิวะมหาเทพก็สามารถนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ รวยๆเฮงๆปังๆนะครับ